เออ ดูปากมัน <laughs> ปากมันห่างจนขาด <laughs> เห็นบ่ห่างของกล้อง
อืม
อื
อืม
ม ปลาทองบอกว่ากูไม่เจ็บ
ปักประกาศประวันตัวนี้
อืม
สีจาง
อื
อื
ม
ม
อู้ห้องมันซัดเก็ตห้องเป็นสามเก็ตละ
เข้ามา
อืม
โอ้โหเธอ
แต่ว่าเป็นอย่างนะเออ
หวานเจี๊ยบ
แต่ว่าเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม
อืม บูเรียบร้อยห่างเขาบางแล้ว
แมบแมบแมบเอ้ยห่างเฮา
อืม พ่อแม่เอาแม่ห่างมันยั่วนะ ลูกไม่อายให้เอาแล้วก็นะเนาะ
อืม อ
อืมมันมา
ื ม
บอกว่ามวยดีเนาะมันหันตีหันตี
ทีเดียวรู้เรื่อง
อื
นี
ม่ ว่านาลียังบ่ตื่น
ไปแล้ว เฮ้ยประกันเฮา ไอ้ไอ้นี่นี่
ห้องกัดจนเปิดเนาะ
นี่ เออเออ อือหืออือหือโอ้โหโธ่เสียมเกียรติทอง
เพิ่มเอามาให้ปลาโอ้บูเรียบร้อยห่างของทอง
อือหืออ้าวอ้าว
อ้าว ทอง
อ้าว
บ่แม่นบ่แม่นปลาทองบ่แม่นปลาทอง เออ
เมียน
มันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อยโอ้แม่โอ้แม่โอ้แม่มันเมื่อย
อือ